สวัสดีค่ะ KanniiAIA นะคะ วันนี้จะมาสอนขั้นตอนการยืนยันตัวตน ekyc ของประกัน เอ ไอ เอ นะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ให้ลูกค้ากดไปที่ลิงก์นะคะ แล้วแชร์ไปที่เบราว์เซอร์ Safari หรือ Google นะคะ ลิงก์อื่นๆที่มีในเครื่องนะคะ ขั้นตอนที่สองนะคะ ให้ลูกค้าใส่รหัสผ่านเป็นวันเดือนปีเกิดนะคะ และเลขหลังบัตรประชาชน สี่ ตัวท้ายค่ะ จากนั้นกดยืนยันนะคะ ขั้นตอนที่สาม ลูกค้าไปที่แว่นขยายนะคะ กดยืนยันทุกตัวนะคะ ติ๊กตรงลูกศรถูกแล้วกดยอมรับนะคะ ทำแบบนี้ทุกตัว ขั้นตอนที่สี่ ลูกค้ากดอนุญาตให้ใช้กล้องนะคะ เพื่อเป็นการเปิดเผยให้เราสแกนใบหน้านะคะ ผ่านกล้อง ekyc ค่ะ จากนั้นให้ลูกค้ากดตกลงนะคะ แล้วกดเริ่มต้นยืนยันตัวตนได้เลยค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายลูกค้าถ่ายบัตรประชาชนด้านหน้า ด้านหลัง ถ่ายรูปเซลฟี่คู่บัตรประชาชน กดสแกนหน้า ลงลายมือชื่อ จากนั้นกดส่งใส่เลข โอ ที พี ส่งได้เลยค่ะ